ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
เรากำลังจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม พักกลางทางกันที่ดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ แล้วก็ เราจะสั่งสมบุญทุกบุญไม่ให้ตกบุญเลยแม้แต่เพียงบุญเดียว เพื่อภพชาติต่อไปจะได้มีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีดีๆกับชาตินี้ เพราะฉะนั้นต้องสั่งสมบุญกันไปทุกๆบุญ ไม่ให้ตกบุญกันเลยนะจ๊ะ
ครับ
วันอาทิตย์ ธรรมดาเนี่ย วันอาทิตย์ธรรมดาเนี่ยหลวงพ่ออยากให้ ลูกๆทุกคนที่ไม่ได้อยู่ไกล เกินไป อย่างถ้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆและในภาวะนี้ก็ อ่ะเราอยู่ปฏิบัติธรรมะ ที่ หน้าจอ ดี เอ็ม ซี ได้ไม่เป็นไร แต่ใครอยู่ ไม่ไกลเท่าไหร่ สะดวก แต่ว่าเราขี้เกียจมาอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ก็ให้ ขยันมานะจ๊ะ เพราะว่าการมารวมกันปฏิบัติธรรมะนี้ จะทำให้เกิด กระแสแห่งความดี บังเกิดขึ้น ผ่านทางจาน ดี เอ็ม ซี ที่เราถ่ายทอดไปทุกภูมิภาคทั่วโลก ให้ผู้มีบุญได้ พบเห็น จะได้เกิดแรงบันดาลใจในการปฏิบัติธรรมกัน เราจะต้องเป็นต้นบุญต้นแบบ ที่ดีของชาวโลก ในตอนที่ชาวโลกขาดแคลนตัวอย่างดีๆให้ดูเนี่ย เขาอยากจะทำความดีแต่เขาไม่รู้จะทำอย่างไร เรานี่แหละจะต้องเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีนะจ๊ะ ในทุกยุคทุกสมัยที่เราลงมาเกิด เพื่อมาสร้างบารมีจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนี้ เราเป็นต้นบุญต้นแบบมาในทุกๆยุค แล้วก็จะลงมาหลัง หลังพุทธกาลทั้งนั้นแหละ
ครับ
ในช่วงที่ คำว่าธรรมกายนี่ มีแต่ชื่อ แต่ไม่รู้จักเนื้อหนัง หรือความหมายที่แท้จริงของธรรมกายเป็นอย่างไร ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ชาวโลกขาดแคลนตัวอย่างดีๆที่จะดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะลงมากันในยุคเหล่านั้น ดังนั้นนี่ยุคนี้เราลงมาแล้ว อยู่ในช่วง จังหวะขณะสมัยเช่นเดียวกับ พุทธันดรที่ผ่านมาต่างแต่ว่าอายุมันลดลง ไม่เหมือนพุทธันดรที่ผ่านมาที่อายุยืนมากกว่านี้ เรามีเวลาจำกัดในการสร้างบารมีและเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของเพื่อนมนุษย์ เพราะฉะนั้นทุกวันอาทิตย์นะลูกนะ มาปฏิบัติธรรมะร่วมกันอย่างนี้อย่างวันนี้เห็นแล้วน่าชื่นใจ อาจารย์น่าชื่นใจมากทีเดียวเนี่ย แต่ว่านี่เรามากันทั่วประเทศ ในวันอาทิตย์ธรรมดาเนี่ยมาไม่มากขนาดนี้ แต่อย่างไรก็ตามอย่างน้อยทั้งซ้ายขวาของหลวงพ่อเนี่ยควรจะเต็มพระภาพเราจะจับตรงนี้เป็นส่วนใหญ่ ที่จะ ถ่ายทอดออกไป หนึ่งคนนี่ ก็มีความหมายมีความสำคัญมาก ในการสร้างสิ่งดีๆให้บังเกิดขึ้น กับโลกใบนี้เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์ธรรมดาอย่าอยู่บ้านกันเลยนะจ๊ะที่มาได้เนี่ย มาปฏิบัติธรรมะร่วมกันที่นี่ ส่วนวันจันทร์ถึง วันเสาร์เราก็ปฏิบัติธรรมะ ที่บ้านเราทุกวัน อย่าให้ขาดกันเลยแม้แต่เพียงวันเดียววันอาทิตย์เราก็มานั่งรวมกันอย่างนี้เหมือนวันนี้ดูแล้วก็น่าชื่นใจ หลวงพ่อหันไปทางซ้ายทีทางขวาทีก็ หนาแน่นกันดีนะจ๊ะ แล้ววันอาทิตย์ธรรมดาเนี่ยมาแล้วก็ขอให้ มานั่งรวมๆกันอย่างนี้ยกเว้น ท่านผู้เฒ่าผู้สูงอายุจะต้องจำเป็นนั่งห้อยเท้า ก็ขยับเก้าอี้เข้ามาชิด ไอ้ตรงเสาใกล้ๆซ้ายขวาทางนี้นะจ๊ะ ให้อยู่ในสายตาที่หลวงพ่อมองเห็นหรือกล้องเวลาถ่ายภาพออกมาแล้ว มันได้ภาพที่งดงามซึ่งภาพอย่างนี้เนี่ยทั่วโลกเขาไม่มีกัน
ครับ
ทุกๆอาทิตย์เนี่ย เขาจะมีกันเฉพาะในวันงานสำคัญ ในทางศาสนาหรือ งานรื่นเริงอะไรต่างๆเหล่านั้น แต่ปกติทุกอาทิตย์ ในหลายๆศาสนิก หลายๆความเชื่อก็ไม่มีอย่างเรา แม้แต่ในพระพุทธศาสนาเนี่ยหลากนิกายก็มีเฉพาะเราเท่านั้นแหละ เรากำลังจะสร้างสิ่งเหล่านี้เนี่ย ให้เกิดแรงบันดาลใจกันไปทั่วโลก เพราะฉะนั้นนี่ลูกทุกคนมีความสำคัญมาก นะจ๊ะเกี่ยวกับเรื่องนี้หลวงพ่อจะตอกย้ำกันไป ทุกๆอาทิตย์เลยและถ้าไม่ลืมก็จะพูดผ่านทางจานดาวธรรมไปด้วย วันอาทิตย์ต้นเดือนนี้อย่าขาดกันนะลูกนะอาทิตย์ต้นเดือนเนี่ยอย่าขาด ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้กันขนาด มาไม่ไหวจริงๆแล้วก็ ให้มาเถิด มาเอาบุญร่วมกันจะอยู่ไกลแค่ไหนก็แล้วแต่ เพราะว่านี่เป็นบุญสำคัญ เฉพาะธาตุธรรมพิเศษ ที่เราจะต้องมาปรับปรุง แก้ไข ธาตุธรรมของเราให้สะอาดตั้งแต่ตอนเป็นกายมนุษย์เนี่ย ต้องมารวมกันอย่างนี้ จำลองภาพของ ในวงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ของ วิมานของมหาสมณะเทวบุตร ที่ ใครกลับขึ้นไปแล้วก็ ในที่สุดก็จะต้องไปรวมกันที่ตรงนั้นไปนั่งสมาธิ ก็จะนั่งกันอย่างเนี้ย มีระบบระเบียบ เหมือนกันเลยถอดแบบแต่ตรงนั้นจะมีระเบียบมากกว่านี้นะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็กายก็สวยงาม เขตในก็อยู่ใกล้มหาสมณะเทวบุตร เขตนอกเขตเสบียงก็ขยับออกไป เขาไปอยู่ทำอะไรกัน
อืม
จะไปอยู่ก็ ปรับปรุงธาตุธรรมกัน ปรับปรุงธาตุธรรมคืออะไร คือการทำให้ทุกคนใจหยุดใจนิ่งเนี่ย แล้วก็จะแก้ไข ธาตุธรรมเป็นจำที่รู้เราเนี่ยให้สะอาดให้บริสุทธิ์ เวลา ลงมาเกิดในเมืองมนุษย์ จะได้ตั้งใจสร้างบารมีอย่างเต็มที่ และมีอุปกรณ์ในการ สร้างบารมีได้สมบูรณ์ กว่า ทุกชาติ โดยเฉพาะใกล้ๆเนี่ยอย่างชาติเนี่ยเรามีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีเนี่ยไม่สมบูรณ์เลย ทั้งรูปสมบัติทั้งทรัพย์สมบัติทั้งคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญอะไรต่างๆสุข พระธรรมกายในตัววิชาธรรมกายเนี่ย เรายังไม่พร้อมเลย แล้วก็ เวลาลงมาเกิดเนี่ย พญามารเขาก็จะ ระเบิดให้มันกระจายกระจายออกไป พอจะเอามารวมกันทีก็โน่น จะถูกยืดบางคนก็ถูกยันให้มาเกิดก่อน ถ้าถูกยันมาเกิดก่อนก็จะแก่งากเลยก็จะมาเจอกัน ใช่ถ้าถูกยืดมาเกิดทีก็อายุยังเล็กอยู่
อืม
คือแก่เกินไปขนาดเหนียงยานก็ทำอะไรไม่ค่อยจะได้ ไม่มีเหนียงก็ไม่ได้เหมือนกัน ยังเด็กเกินไปแล้วกระจายแล้วกว่าจะมารวมกัน รวมกันหลวงพ่อเจ้าขาลูกอยากรวยเนี่ย
<laughs>
แทนที่หลวงพ่อเจ้าขามีอะไรให้ลูกช่วย
อืม
พูดคนละเรื่องกันเลย นี่มันเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไปแก้เพื่อ หนึ่งลงมาแล้วต้องมีรูปสมบัติที่งดงาม
ครับ
สองทรัพย์สมบัติต้องพร้อม สามมโนปณิธานต้องแน่วแน่ไม่ใช่ไปโตเตะทำโน่นทำนี่ นี่ชวนมาสร้างบารมีในขนาดตลอดมันยังจะไปเที่ยวต่างประเทศคิดดู นี่ หลวงพ่อต้องเป็น Mister Project สกัดเอาไว้ทุกคนบอกไปคืนตั๋วซะ
ครับ
เร็วๆก็เรามีเวลาจำกัดในการสร้างบารมีอย่างนี้ไหมจ๊ะเนี่ย ลงมาแล้วมโนปณิธานต้องพร้อมแล้วสามต้องบรรลุธรรมได้อย่างเร็ว
อืม
แต่นี่นั่ง ขนาดเมื่อคืนเนี่ยไม่ใช่เคสสตี้
ครับ
หลวงพ่อเจ้าขาลูกนั่งแล้วหลับอืมก็เลยแก้วิธีนั่งแล้วไม่ให้หลับ ไหนใครฟังบ้างเมื่อคืนนี้ แต่เข้าใจไหมจ๊ะเมื่อคืนนี้ ถ้านั่งไม่หลับก็ให้ยืน
ครับ
ถ้ายืนแล้วยังหลับนี่ก็เกินไปแล้ว ก็ให้เข้าห้องน้ำเปิดฝักบัวแล้วก็เอาหัวแช่น้ำไปเลย อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมจ๊ะ นี่แหละจ้ะพอได้เกิดมาเราจะต้องสมบูรณ์พร้อมหมดเลยจึงต้องไปสะสางธาตุธรรมแล้วก็วิบากกรรมวิบากมาเนี่ยมันติดมาอีก เพราะดำเนินชีวิตผิดพลาด ผิดพลาดเพราะเขาก็บังคับอยู่เนี่ยอกุศลก็สิงจิตจริงบังคับให้เราทำความ ความไม่ดีอย่างนี้นะจ๊ะด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ควรจะไปเอาผิดกับไอ้คนที่บังคับ
อืม
แต่ปรากฏไม่ใช่ไอ้คนบังคับบังคับให้เราทำแล้วก็ พอทำเสร็จแล้วก็มีวิบากกรรมมารองรับ นี่ตามทันไหมจ๊ะ
ฮะ
เขาก็เซตโปรแกรมจะบังคับเราระดับนี้ได้ ก็จะต้องบังคับไอ้ไปเสวยความทุกข์ทรมานอยู่ในนั้นอีกยาวนาน ไปเกิดในมหานรกในสถานนรกในยมโลกในภูมิของเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน วนกันอยู่งี้ยาวนานไม่เสียเวลายาวนานทีเดียว นี่แหละจ้ะ จึงจะเป็นต้องไปสะสางท่าธรรมที่พอเข้าใจมั่งไหมจ๊ะเนี่ย
เข้าใจครับ
อ่าจะแต่จะจะพูดบ่อยๆไปเนี่ยอย่าเบื่อนะจ๊ะ
ไม่เบื่อครับ
ว่าจะได้มีความรู้บ้าง
อืม
ภาพตรงนี้คือภาพจำลอง ที่ วงวนพิเศษก็นั่งรวมกันอย่างนี้แต่มีระเบียบมากกว่านี้
ครับ
เขาจะตรงกัน ไม่สับสนอย่างนี้
<laughs>
กายก็จะสวยกว่านี้ มีรัศมีอะไรต่าง แล้วก็แต่เขาก็จะนั่งสงบอย่างนี้นะ ข้อดีอย่างเขาไม่มีเครื่องมือสื่อสาร แล้วเขาจะรู้จักกาลเวลา
ครับ
อย่างในเมืองมนุษย์ขณะประกาศว่าให้ปิดเครื่องมือสื่อสาร นี่ เห็นไหมบางทีก็ไม่อยากจะเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเปิดไว้เผื่อดาริ่งโทรมาอะไรเงี้ย เปิดไว้แล้วเอาระวังให้ดีนะถ้าบางทีไม่ใช่ดาริ่งบางทีเจ้าหนี้โทรมาลูกนะ เพราะฉะนั้นปิดเครื่องมือสื่อสารไว้ นี่เลยจ้ะแปลว่าอะไรแปลว่า เราก็จะต้องให้มีระบบระเบียบอย่างนี้ ในทุกๆอาทิตย์เราจะต้องมาสะสางท่าทำกันแต่พอพูดคำนี้ไปก็ไม่เข้าใจแหละ
ครับ
ก็เลยจะต้องพูดประโยค ที่ว่าเออเรามานั่งรวมกันให้เกิดภาพดีๆ เป็นพลังหมู่สร้างกระแสความดีให้ภาพนี้ผ่านไปทั่วโลกจะได้เกิดแรงบันดาลใจ แต่พูดไปหลายอาทิตย์แล้วไม่ค่อยจะเข้าใจ
ครับ
มันชักอึดอัดใจลุยมันซะเลยดีกว่า
ครับ
การนี้เราจากความจริงนะมันเป็นอย่างนี้วันนี้ต้องเปิดเผยเนี่ย
ครับ
ที่จริงนะมันก็อยากจะบอกอยากให้ไปรู้เองเนี่ย แต่ให้รู้เองกับกลัวจะตายซะก่อน อันนี้มันเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
ก็เลยจำเป็นจะต้องบอกให้รู้ซะก่อนเนี่ย
ครับ
แล้วก็ทำบุญทำให้เป็นโอ้นี่พูดมาจนกระทั่งอายุจะหกสิบสามแล้วนะเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยอยากจะเข้าใจกันเลยเนี่ย เราทำนี่เพื่อตัวเรานะพัฒนาตัวเรา ทำความบริสุทธิ์ตัวเราให้มีเรามีความพร้อมทุกอย่าง ยังไงก็ต้องลงมาเนี่ยเพราะว่าจะไม่ค่อยเหมือนหมู่คณะอื่นเขาเพราะเรามาทำงานพิเศษ ในงานพิเศษตรงนี้เนี่ยมันสำคัญมากทีเดียว ดังนั้นภาพนี้คือภาพที่เราจะจำลอง จากในวงบุญพิเศษคือบรมโพธิสัตว์มาในเมืองมนุษย์ในทุกๆวันอาทิตย์ เวลากลับไปก็จะต้องอย่างนั้น แล้วก็ไปสะสางทำความละเอียดกันทีนี้เวลาเรามานั่งสมาธิรวมกันอย่างนี้เนี่ย ไม่ว่าจะหลับมั่งตื่นมั่งฟุ้งมั่งอะไรต่างๆในในสภาที่เดียวกันอย่างนี้นะจ๊ะ
ครับ
พระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็ เขาต้องจะเอาเราเข้าเราควบไปด้วยนะ
อืม
ไปแก้ไขไปอะไรต่างๆทำความปรารถนาของเราให้สมหวังแต่ให้ตรงเป้าหมาย
ครับ
ตรงเป้าหมายกับมโนปณิธานที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ถ้าเราไปตั้งความปรารถนาแต่ไม่ตรงกับเป้าหมายนี้ก็
อืม
มันไม่สำเร็จหรอก
ครับ
นะจ๊ะ แต่ถ้าหากว่าตรงเป้าหมายนะ เช่นขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานในทรัพย์มาแล้วมาสร้างบารมีอ่ะ
อืม
อย่างนี้ตรงเป้าหมาย
ครับ
แต่รวยแล้วอยากจะรวยอีกอยากไปรวยรวยไปเรื่อยๆรวยแล้วไปเที่ยวโตเตะอะไรอย่างนี้ ไม่สำเร็จอย่างนี้นะจ๊ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ต้องมารวมกันอย่างนี้แล้วเราจะได้เข้าถึงธรรมะได้อย่างเร็วๆไงล่ะจ๊ะได้เร็วๆ
อืม
พอไปถึงตรงโน้นแล้วก็พักที่วิมานเดี๋ยวประเดี๋ยวประดาว ก็ ต้องเข้าไปนั่งเฉยๆแล้ว สงบจะไปคิดออกไอ้ตรงโน้นแหละ แต่ไอ้ตรงในเมืองมนุษย์นี่คิดจะไม่ค่อยคิดคิดกันก็ไม่ค่อยจะออก
อืม
นั้นจะเป็นจะต้องบอกกันอย่างนี้และถ้าบอก ตอกย้ำบ่อยๆอย่าเบื่อกันนะจ๊ะ
ไม่เบื่อครับ
จะเบื่อกันไหมจ๊ะ
ไม่เบื่อครับ
แน่ใจหรือเปล่าจ๊ะ
แน่ใจครับ
แน่ใจจะมาวันอาทิตย์ใช่ไหมจ๊ะ
แน่ใจครับ
แน่ใจนะนี่จำหน้าได้หมดเลยนะ จำได้หมดจำนี่
ครับ
มากันนะจ๊ะมาเถอะนะลูกนะมากัน
ครับ
จะเว้นเราอยู่ไกลจริงๆสมมติว่าอยู่ชายแดนสามจังหวัดภาคใต้ก็ไม่ต้องถึงกับห้าวมานะ ไม่ต้องห้าวมา
ครับ
บอกหลวงพ่อเจ้าขาลูกฝ่าดงระเบิดมาเนี่ยเพื่อการบอกมันก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้น ไม่ต้องไม่ต้องห้าวขนาดนั้น
ครับ
นั่งหน้า ดี เอ็ม ซี นะจะเอาเอาที่ที่มาได้
ครับ
ในช่วงระยะเวลาชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างนั้น
ครับ
ไปกลับมันก็จะได้ไม่ ไม่มากใช้เวลากันไม่มากนะจ๊ะ